สวัสดีครับผม Mister Flower ครับ เพิ่งไปตลาดมา <laughs> ตลาดขายต้นไม้ดอกไม้ที่พัทยาบ้าน Mister Flower ซึ่งไปมาสองที่ก็ได้ดอกไม้มา พกเงินไปสามร้อยเกลี้ยงเลย <laughs> ไม่รู้ได้อะไรมามั่ง เดี๋ยว Mister Flower จะ แนะนำให้นะครับ สามร้อยได้อะไรบ้าง แล้วก็ปลูกอย่างไรสวยแบบไหน ตามแบบ Mister Flower อ่ะได้มา นี่ฮะ หกต้น หนึ่งร้อยบาทไทย <laughs> มีเดซี่สามต้น มี ดาบานชื่นสามต้นนะครับ อย่างละสี นี่ร้อยหนึ่งแล้วครับ ส่วนนี้ร้อยหนึ่งก็มีเบญจมาศสามต้นนะครับผม นี่ฮะ <laughs> ร้อยหนึ่งก็เป็นสองร้อย แล้วก็มี ยี่เข่งแคะครับผม ว้าว สวยงามมากจนอดใจไม่ไหวหนึ่งร้อยบาท <laughs> เดี๋ยว Mister Flower ปลูกให้ดูเลยครับผม เอายี่เข่งก่อนละกัน ยี่เข่งนี่มีหลายสีมากครับ มีหลายสายพันธุ์โอ้ไปเลือกเอาที่ตลาดนะครับผม เป็นต้นไม้ที่ชอบแดดจัดทนทานสารพัด โรค <laughs> ไปแกออกมาปลูกไม่ได้ง่ายหรอก ไม่ได้ยากหรอก เนี่ย Mister Flower ใส่เข้าไปแล้วแกบกับขุยมะพร้าวเจ้าเดิม ส่วนนี้เขาเอามาเขาใส่อะไรมา มีแกบ กับดิน <laughs> นิดนึงนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นแกบเพราะว่า แกบกับขุยมะพร้าวนี่เป็นอะไรที่ชุ่มน้ำแล้วก็ระบายน้ำดีอะครับผม ว้าว เข้ามาแล้วก็ ลงกระถางปั๊บเปลี่ยนจากพลาสติกเป็นกระถาง <laughs> ดินเผาสวยๆทาสีขาว ก็ดูสวยงามอะครับผม คุมรูปทรงไว้นะครับผมเป็นไม้ที่ชอบแดดจัดต้องไม้แดดจัด แล้วใส่กระถางเนี่ยต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะครับผม เพราะว่ากินแกบกับขุยมะพร้าวไม่ได้ <laughs> ปุ๋ยแนะนำไปแล้วครับผม อย่างเงี้ยถ้าจะใส่แบบดอกเรื่อยๆแบบง่ายๆแบบ ไม่เรื่องมากอะไรก็ ดอกเยอะๆไม่ต้องเยอะมากสิบหก สิบหก สิบหกนะครับสูตรเสมอสูตรเสมอก็ได้สูตรไหนก็ได้ครับผม เสร็จแล้วครับผม โอ้ ก็จะได้ ยี่เข่งที่สวยสีชมพูอ่อนๆ ร้อยหนึ่ง อยู่ได้หลายปีครับ อยู่ที่เราเลี้ยง อย่าให้น้ำขังนะฮะ เดี๋ยวตายไว <laughs> อ่ะ ขยับไปทางนี้หน่อย มายี่เข่งได้แล้ว อันนี้ Mister Flower จะปลูก พวกอะไรดิ โอ้โห บานชื่นแม่เจ้า ดอกทั้งใหญ่เหลือเกินนะฮะ ยี่สิบบาท หกต้นร้อย ไม่แพงครับผม มา แคบๆหน่อยนึง ปลูกง่ายๆฮะ กระถางที่สวยเนี่ย ใส่ดอกไม้อะไรก็สวยครับ มา ได้แล้วต้นหนึ่ง อ่ะ ขยับหน่อย มาอีก เอาอะไรดี เบญจมาศ สักต้นหนึ่งใส่เข้าไปเนี่ย มันก็เหมือนกับช่อดอกไม้ดีๆนี่เองอะครับผม โอ้ สวย ใส่เข้าไป โอ้ สามสิบบาทพอซื้อมาเล่นนะครับผม ว้าว เบญจมาศ หอบไปให้เพื่อนบ้าน ให้แฟน ให้ใครก็ได้ สวยงาม มา ต้นไหนอีก ปลูกโชว์เลยวันนี้ Mister Flower ยี่สิบบาท อย่างสวย มา บานชื่นสีเหลือง ว้าว เช็ด อย่าให้เลอะครับ ว้าว สวยงาม สีเหลืองอลาม ดอกใหญ่ครับผม มา ต้นไหนอีก มากระถาง Mister Flower มีเยอะ บานชื่น ยี่สิบบาท เป็นไม้ล้มลุกหรอครับ ผมชอบแดดจัด แต่ช่างมันอาจจะอยู่ได้สักเดือนหนึ่งไม่เป็นไร เอาความสุขที่บ้าน ยี่สิบบาท ได้ชมเดือนหนึ่งโอเคแล้วครับ ได้รับเลี้ยงได้เลี้ยงดู เหมือนกับเลี้ยงอะไรหลายๆอย่างนะครับ เลี้ยงต้นไม้เนี่ย เป็นความสุขของคนรักต้นไม้นะครับผม ที่ยากจะบอกได้ว่า โอ้ช่างสวยเหลือเกิน บานชื่น มาอีก แม้กระทั่งกะเพรานี่ก็สวยครับผม <laughs> อันนี้โหระพาครับผม <laughs> นี่กะเพราครับผม เป็นต้นไม้ที่คุ้มที่สุดนะครับ โอ้ดอกก็สวยเหมือนกันครับ หอมครับ เป็นฉัตรเป็นฉัตรขึ้นมาเลยครับ โหระพากะเพราก็คล้ายๆเดียวกัน แห้งๆเนี่ยฮะ ร่วงไปตรงไหนก็เกิด ซื้อมาเลยครับ ยี่สิบบาท ใส่กระถางที่สวยแบบนี้ ว้าว คุ้มค่า มา เดซี่ เคยปลูกไปหลายรอบแล้ว ชอบมากนะ หกต้นร้อย <laughs> อยู่ได้เดือนหนึ่ง <laughs> ประมาณนั้น เต็มที่ แล้วก็พากกันไป ก็ไม่ต้องตกใจ ซื้อใหม่ได้ ปลูกใหม่ได้ บางคนบอก โอ้ลืมรดน้ำ ลืมใส่ปุ๋ยตาย ไม่เป็นไรครับ ต้นยี่สิบบาท ความสุขทางใจ นี่ฮะ ว้าว เดซี่ สวยงาม อ่ะ ทั้งหมดนี้ก็อย่าลืมใส่ปุ๋ยนะครับผม มีสองสูตรที่บอก สูตร สิบหก สิบหก ใส่ตอนนี้แหละครับ ถ้าบำรุงทุกส่วน ถ้าจะเอาดอกให้ดอกเพิ่มๆก็คือ เก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ไม่ดอกนะครับผม <laughs> โอเคครับ Mister Flower มีดอกไม้โชว์แค่นี้แหละครับผม ที่ไปตลาดมาได้งบสามร้อย ยังปลูกไม่หมดเลย เหลือเดซี่อีกสองต้น แล้วก็เบญจมาศอีกสองต้น ไปหากระถางก่อน <laughs> ก็จะเป็นแบบแนวนี้แหละครับผม เอาไปตั้งตรงไหนก็ดูสวยงามมีความสุข ลองไปซื้อดูครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม Mister Flower ครับ